สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเหรียญดิจิทัลเหรียญหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว จากจุดเริ่มต้นที่แบบแทบไม่มีใครสนใจเลย กลายมาเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแถวหน้าของโลกได้ยังไง ลองนึกภาพย้อนไปนิดนึงนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้น Binance นี่เพิ่งเปิดตัวใหม่ ๆ เลย
ครับผม
และเขาก็มีการระดมทุนแบบ ICO ใช่ไหมคะ ออกเหรียญ BNB มาราคาแค่ สิบ เซนต์เอง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์
ใช่ครับ ประมาณ สาม บาทกว่าๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ตอนนั้นคนส่วนใหญ่ก็มองว่า เออ ก็คงเป็นแค่โทเค็นเอาไว้ลดค่าธรรมเนียมเทรดบน Binance แค่นั้นแหละ
ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นมันดูเหมือนเป็นเอ่อ utility token ธรรมดามาก ๆ ครับ มีประโยชน์ใช้สอยดูจำกัด แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ BNB ไม่เหมือนเหรียญ exchange อื่น ๆ ทั่วไป ก็คือเรื่องวิสัยทัศน์ แล้วก็การพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยของทีมงาน
อือหือ
คือเขามองไปไกลกว่าแค่เรื่องลดค่าธรรมเนียมครับ
แล้วจากแค่ลดค่าธรรมเนียมเนี่ย มันไปสู่สิ่งที่เอ่อใหญ่กว่านั้นมาก ๆ ได้ยังไงคะ อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับ คือ Binance ไม่ได้หยุดแค่การเป็น exchange หรือศูนย์ซื้อขายอย่างเดียว แต่เขาไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า BNB Chain ขึ้นมา
BNB Chain
ใช่ครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของตัวเองเลย ขนาดใหญ่มากๆ
อ๋อค่ะ
ในนั้นก็จะมีบริการการเงินแบบเอ่อ DeFi ที่เราคุ้นเคยกัน ให้กู้ยืม ฝากสินทรัพย์ได้โดยไม่ต้องมีตัวกลาง
ค่ะ DeFi
มีตลาดซื้อขาย NFT Marketplace แล้วก็มีพวก GameFi ด้วย
เกมก็มี
ครับ เล่นเกมได้เงิน แล้วก็มี DApps อื่น ๆ อีกแบบเยอะมากจริง
โห เรียกว่าครบวงจรเลย
ๆ ประมาณนั้นเลยครับทำให้ BNB มันไม่ใช่แค่เหรียญส่วนลดแล้วไงครับ
อืม
แต่มันกลายเป็นเหมือนน้ำมัน หรือ gas fee ที่จำเป็นต้องใช้ในการทำธุรกรรมต่าง ๆ บนบล็อกเชนของเขาเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็น gas fee ของ chain ตัวเอง ซึ่งคนใช้เยอะมากด้วย
ต้องการใช้ BNB มันก็เพิ่มขึ้นมหาศาลตามไปด้วย
แต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายตลอดใช่ไหมคะ จำได้ว่ามีช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ตลาดคริปโตเป็นขาลงหนักๆ หรือ bear market
ใช่ครับ ช่วงนั้นหนักหน่วง
ราคา BNB ก็ร่วงไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีข่าวเรื่องเออกฎระเบียบแรงกดดันจากหลายประเทศเข้ามาอีก
ใช่ครับ ช่วงนั้นถือเป็นบททดสอบสำคัญเลย ทั้งความผันผวนของตลาดเอง แล้วก็แรงกดดันจาก regulator หน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ไหนจะคู่แข่งใหม่ๆ ที่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ อีก
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากคือ ท่ามกลางความไม่แน่นอนพวกนั้น ชุมชนผู้ใช้งานส่วนใหญ่กลับยังเชื่อมั่นมากๆ เขาเลือกที่จะถือเหรียญไว้ ไม่ขาย หรือที่เรียกกัน